ใครเขาขี่ควายบอกแกฮะ เสื้อผ้าแกมันเหม็นขี้ควายหรือเปล่า แหวะสกปรก ฮะ20เนี่ยนะ ลงฉันบอกให้ลง
ลงสิลูกหมู
เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอ
พวกเธอไม่ต้องรู้หรอกว่าใครเป็นแม่งาน แค่พวกเธอไปร่วมงานก็พอแล้ว อืม ใช่ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างฉันเคลียร์ให้แล้ว ขอโทษทีนะที่ฉันไม่ว่างไป พอดีฉันมีงานด่วน ขอให้สนุกนะ จ้าจ้า
วันนี้นุกมันไม่ได้มานะไอซ์ มีแค่พวกเรา
อ๋อเหรอ น่าเสียดายเนาะ ฉันว่าจะให้มันช่วยฉันสักหน่อย เห็นมันมีบริษัทเป็นของตัวเอง น่าจะมีเงินเยอะ ดูสิ มันจัดงานทั้งที มันก็มาจัดในภัตตาคารหรู ไม่เก็บเงินเราสักบาท ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ว่าทำไมมันถึงใจสปอร์ตขนาดนี้
แกจะไปอยากรู้ทำไมไอซ์ ดีแล้วที่วันนี้นุกมันไม่มา เราจะได้สวมรอย
หุย ความคิดแกนี่เลิศอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วจ้า ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
หวัดดีว่ะไอ้
อ้าวเนื้อทอง มาแล้วเหรอ
ไม่เจอกันนานสวยขึ้นนะเนี่ย
มาแล้ว พวกเธอก็ชมฉันเกินไป
มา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 นั่งนี่ก่อน
จ้า ว่าแต่ใครเป็นแม่งานจัดงานเลี้ยงรุ่นนี้หรอ ใช่พวกเธอสองคนหรือเปล่า
ใช่ ว่าเขาเป็นคนจัดงานเลี้ยงรุ่นนี้ขึ้นมาเองแหละ
พอดีฉันอยากให้เพื่อนๆได้มาเจอกันน่ะ
ดีดีเป็นความคิดที่ดีเลย เอาวะฉันช่วย
อุ๊ย ไม่เป็นไรเนื้อทอง แค่นี้เอง ฉันจ่ายให้เพื่อนได้
รับไปเถอะนามันก็ไม่ได้มากอะไรนักหรอก ฉันอยากช่วยจริง
เออคือว่า
รับไปสิวะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะเสียน้ำใจ
ก็ได้ ขอบใจ
ๆ ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
แบ่งฉันด้วยนะ
นั่งรอก่อนนะเนื้อทอง ฉันสั่งอาหารว่างให้แล้ว
ได้ได้
มาแล้วมาแล้วฉันมาแล้ว กว่าจะหาทางเข้าเจอ
หวัดดีลูกหมู
ยายลูกหมู นี่แกมางานนี้ด้วยเหรอ คนบ้านนอกอย่างแก รู้ข่าวงานนี้ได้ยังไง ใครเขาขี่ควายบอกแกฮะ
เออคือว่าฉัน
เฮ้ย ฉันไม่อยากฟังคำตอบของแก ช่างมันเถอะ
ลูกหมู นั่งเถอะ
ขอบใจนะเนื้อทอง
เดี๋ยว อย่าเพิ่งนั่ง เสื้อผ้าแกมันเหม็นขี้ควายหรือเปล่า ทำไมเดินเข้ามาใกล้ แล้วฉันรู้สึกเหม็น ได้กลิ่นไหมไอ้
อุ๊ย ได้กลิ่นสิวะ จะอ้วก
แต่ฉันก็ไม่ได้กินอะไรนะ
แต่ฉันเหม็นไง แหวะสกปรก
แต่ฉันว่าฉันก็ไม่ได้กลิ่นอะไรจากลูกหมูนะ จมูกพวกเธอเพี้ยนหรือเปล่า ให้ลูกหมูเขานั่งเถอะ
ก็ได้ลูกหมู ฉันให้เธอนั่งก็ได้ ถือว่าเนื้อทองขอนะ
อ่ะ มานั่งสิ
อุ๊ย เธอจะนั่งตัวนี้เหรอ พอดีฉันจะวางของ ขอโทษนะลูกหมู
เป็นไรไหมลูกหมู
ฉันไม่เป็นไร
นี่พวกเธอ ลูกหมูเขาก็เพื่อนเรานะ ทำไมแกล้งกันแบบนี้ล่ะ
เนื้อทอง เธอก็มองฉันเหลี่ยมเกิน ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ใช่ไหมลูกหมู
อืม เธอคงไม่ได้ตั้งใจหรอก
ไปลูกหมู
อือหือ เกี๊ยวกุ้งเนื้อเด้งมาก
มันก็ต้องเด้งอยู่แล้วแหละว่า ราคามันตั้งเท่าไหร่ เนื้อทอง กินเยอะๆเลยนะ นี่แค่ออเดิร์ฟเป็ดปักกิ่งรออยู่
ลูกหมู กินสิ อร่อยนะ
โอเค
อุ๊ยไอ เกี๊ยวน้ำน่ากินจัง มามาฉันตักให้แกกินดีกว่า เอาไปเลย เอาไปเยอะ
โอ้โห น่ากินจังเลยอะวะ
ลูกหมู เธอลองข้าวเกรียบดูไหม อร่อยดีนะ
ก็ได้
ๆ ฉันอยากกินข้าวเกรียบเยอะๆอะลูกหมู ฉันขอก่อนนะ อุ๊ย หมดแล้ว รอของใหม่มาเพิ่มนะ กินไหมไอฉันแบ่ง
เอาสิ
อ่ะ ลูกหมู ฉันตักให้
ขอบใจนะ
เดี๋ยวลูกหมู อย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เธอมานั่งกินตัวลอยแบบนี้ ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ หรือว่าหนังของเธอมันด้านหมดแล้ว
เธอหมายถึงอะไรเหรอวะ
ก็งานเลี้ยงรุ่นวันนี้เยวาเขาเป็นคนจัดนะสิ รู้ไหมว่าต้องเสียเงินจองห้องอาหารหรูตั้งเท่าไหร่ แถมราคาอาหารบนโต๊ะนี้ก็แพงๆทั้งนั้น เธอไม่มีจิตสำนึกคิดจะช่วยวาเขาสักบาทเลยเหรอ
แต่งานนี้เป็นงานที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะ จัดขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆมาพบปะกันเฉยๆไม่ใช่หรือไง
ก็ใช่ แต่เนื้อทองเขายังใส่ซองช่วยวาที่เป็นแม่งานเลย
ฮะ วาเนี่ยนะเป็นแม่งาน
ใช่ ฉันเนี่ยแหละ ที่เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดของงานนี้ แต่แกไม่ต้องซื้อนะ เพราะฉันไม่ได้อยากชวนแกมาอยู่แล้ว แกเสนอหน้ามาเองลูกหมู
เอาถ้าแกไม่อยากให้งานก่อย แกก็รีบใส่ซองมา ถ้าแกไม่ใส่ซอง ฉันก็ไม่ให้กิน
ใส่ให้คุ้มกับค่าอาหารนะ
อืม นี่
ฮะ20เนี่ยนะ จะบ้าเหรอ ใส่มาแค่นี้อ่ะ
เออ พอดีฉันไม่ค่อยมีเงินสดติดตัวน่ะ ฉันมีแค่นี้
ไม่ค่อยมีติดตัวหรอ ฉันว่าเธอไม่มีเลยมากกว่า
แกรู้อะไรไหม นอกจากแกจะไม่ได้กินอาหารดีๆพวกนี้แล้ว แก ยังจะโดนพวกฉันไล่ออกไปจากที่นี่ด้วย ไปไอ้
ได้เลยว่ะ
ลุกฉันบอกให้ลุก
ลงสิลูกหมู
เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอ ใจเย็นสิพวกเธอ
ฉันไม่เย็น
ลงสิลูกหมู
หยุดนะพวกเธอ ปล่อยลูกหมูนะ
เหนือทองเธออย่ามายุ่ง
เรื่องนี้เป็นเรื่องของฉันกับลูกหมูโอ๊ย
ลง
ลูกหมู ไปลูกหมูฉันจะเอาแกจากร้านนี้ไม่ได้
ไป
หยุดนะวะไอ้ปล่อยลูกหมูเดี๋ยวนี้นะ
หนู ไหนแกบอกว่าแกจะไม่มาไง
ตอนแรกฉันติดงาน แต่ตอนนี้ฉันเคลียร์หมดแล้ว แล้วนี่พวกเธอทำอะไร
คือฉันกำลังจะไล่ยายลูกหมูออกไปนะสิ
ไล่ จะไล่ทำไม
ก็ยายลูกหมูมันไม่สมควรมางานนี้เพื่อนมันนอกมันนอกอย่างมัน แกจะชวนมาทำไมนุก ไม่รู้แหละ ยังไง ฉันก็จะไล่มันออกไปให้ได้ ไป ออกไป
หยุด เธอไล่เขาไปไม่ได้หรอก เพราะเขาเป็นคนที่จัดงานนี้ขึ้นมา คุณตกแบบนี้บริษัทเราจะรอดไหมเนี่ย
อ้าวหนู
อ้าวลูกหมู นั่งก่อนนั่งก่อน
นายสบายดีไหมนุ๊ก
สบายดี แล้วนี่เธอมาหาฉันถึงนี่มีอะไรหรือเปล่าลูกหมู
คือว่า ฉันอยากเจอเพื่อนๆน่ะ เลยอยากให้นายช่วยจัดงานเลี้ยงรุ่นให้หน่อย ฉันเห็นนายรู้จักเพื่อนเยอะ น่าจะรวมเพื่อนๆมาได้
เออแต่ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเงินน่ะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี น่าจะจัดให้ไม่ได้
แต่ฉันมี ฉันเพิ่งขายที่ดินได้ งานเลี้ยงนี้ เดี๋ยวฉันออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เอง
เออ
นะนะ ฉันคิดถึงเพื่อน นานๆฉันจะได้เข้ากรุงเทพทั้งที
โอเค เดี๋ยวฉันจัดให้ก็ได้
ขอบใจนะนุ๊ก
ไม่เป็นไร
จัดให้วันพรุ่งนี้เลยนะ
อืม ว่าแต่เธอจะให้ชวนไอซ์กับวามาไหม พวกเขาชอบดูถูกเธอนี่
ชวนสิ ถึงพวกเขาจะชอบดูถูกฉัน แต่ฉันก็เห็นพวกเขาเป็นเพื่อนอยู่ดี
โอเค
เจอกันที่งานนะนุ๊ก
อืม
จริงเหรอ แกพูดจริงเหรอ
นั่นสิ ลูกหมูมันมีเงินแค่20 บาทเองนะ
ลูกหมูเขามีเงินมากกว่าที่เธอคิดอีกว่า
ใช่ ที่ฉันไม่ค่อยพกเงินสด เพราะส่วนใหญ่ฉันเก็บเงินไว้ในธนาคาร
เฮ้ยรวยกว่าเราอีกเหรอไอ้
พวกเธอนี่นะ ทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะ สร้างภาพให้ตัวเองดูดี ถ้ามีเพื่อนแบบนี้ ฉันขอไม่มีดีกว่า
เนื้อทอง
เอาเงินที่ฉันให้ไปคืนมาด้วย ไม่งั้น ฉันจะแจ้งตำรวจ
ตำรวจฉันคืนแล้วฉันคืนแล้วอย่าแจ้งเลยนะ
ลูกหมู เธอรับไปนะ ไว้เราไปเจอกันที่อื่น ที่ไม่มีสองคนนี้
ไม่เอาหรอกเนื้อทอง คำว่าเพื่อนแท้มีค่ามากกว่าเงินทองนะ
ลูกหมู ฉันว่าเราไปจองห้องอาหารใหม่ดีกว่า อย่าอยู่ตรงนี้เลย ไปด้วยกันนะเนื้อทอง
ได้สิ
เอาเธอ แล้วพวกฉันล่ะ เอาพวกฉันไปด้วยสิ
ฉันไปด้วยคนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนสิ ลูกหมูน้องนายทองพวกฉันขอไปด้วยสิ
ฉันไปด้วยได้ไหมฉันสำนึกผิดแล้ว
โอ๊ยอย่าเพิ่งไปสิ ฉันขอโทษ
เฮ้ยวาดูยายลูกหมูมันแต่งตัวสิ แต่งตัวบ้านนอกแต่มีเงินเยอะกว่าพวกเราอีกอ่ะ
แต่พวกเราไม่มีเงินสักบาท ฉันอายอะเพื่อนอาย ฉันก็อยากไปกับพวกนั้นเหมือนกัน
เหมือนกันอ่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน